ครับ
อ่ะแล้วก็มาที่ข่าวนี้สำหรับน้องญาญ่าอุรัสยาค่ะร่ำเรียนที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยคณะอักษรศาสตร์หลักสูตรนานาชาติใช้เวลา สี่ ปีครึ่งตอนนี้ก็เรียนจบเรียบร้อยแล้วนะคะซึ่งญาญ่าเองก็เตรียมจะรับปริญญาในช่วงเดือนตุลาคมนี้ด้วยญาญ่าบอกว่าช่วง สี่ ปีครึ่งในรั้วมหาวิทยาลัยเนี่ยทั้งเรียนแล้วก็ทำงานไปด้วยญาญ่าบอกเรียนรู้คำว่าอดทนและคำว่าวินัยเนี่ยอย่างมากเลยเพราะว่าต้องแบ่งเวลาเรียนแล้วก็งานในวงการบันเทิงเธอบอกว่าเธอขาดเรียนน้อยที่สุดมากๆซึ่งญาญ่าเนี่ยเตรียมจะเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรวันที่ แปด ตุลาคมนี้แล้วก็จะมีพิธีซ้อมใหญ่วันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนญาญ่าก็เตรียมตัวนัดแฟนคลับมาร่วมยินดีในวันซ้อมส่วนวันจริงเนี่ย
อืม
อืม
ขอให้เป็นเพื่อนๆแล้วก็ครอบครัวมาร่วมยินดีอ่ะไปฟังเสียงน้องญาญ่ากันค่ะ
โล่งมากเลยค่ะจริงๆหนูเรียนจบปีที่แล้วค่ะแต่ว่าต้องรอรับรับปีนี้ เหมือนแบบว่าภาระหนึ่งอย่างมันแบบว่าหลุดไปจากไหล่เราหนึ่งอย่างค่ะก็ดีค่ะแต่ว่าตอนนี้ก็แอบคิดถึงอยากกลับเข้ามาในห้องเรียนหนูได้เรียนรู้ว่าหนูอึด จริงการเรียนรู้แบบว่าเพิ่มความรู้ให้กับตัวเองมันเป็นสิ่งสำคัญค่ะเพราะว่าถึงแม้เราจะทำงานเยอะแค่ไหนงานมันอาจจะไม่ได้อยู่กับเราจนถึงวันตายแต่ความรู้จะอยู่กับเราไปเรื่อยๆค่ะ หนูให้แฟนคลับมาวันที่ยี่สิบเจ็ดค่ะใช่ค่ะเพราะว่ามันเป็นวันถ่ายรูปแต่ว่าวันที่วันที่แปดพิธีมันจะค่อนข้างแบบว่าเป็นระเบียบมากๆพระเทพเสด็จด้วยก็เลย ให้แฟนคลับมาวันที่ยี่สิบเจ็ดแทน
ค่ะงานนี้ถามญาญ่าได้ขอของขวัญพี่ nadech หรือยังหรือญาญ่าอยากได้อะไรไปฟังดีกว่าว่าญาญ่าเขาอยากได้อะไรจากพี่ nadech
อืม อื ม
หนูไม่กล้าทวงเพราะว่าหนูไม่ได้ให้อะไรเขา <laughs> ใช่ค่ะแค่แค่แสดงความยินดีก็แค่นั้นก็โอเคแล้ว
ย่าขอแค่แสดงความยินดีนะคะฉะนั้นพี่
อืม
nadech ไม่ต้องให้ของขวัญ แสดงความยินดีกับน้องญาญ่าก็พอ
อืม แต่ว่า yaya จะใส่ชุดนี้ไปรับพี่ nadech
ไม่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 ชุดนี้เป็นจากละครคลื่นชีวิตนะคะซึ่งญาญ่าบอกก็ถามญาญ่าว่าจะวางวางแผนเรียนต่อปริญญาโทเลยไหมญาญ่า
เออ
อ่า
บอกว่าขอเคลียร์ละครเรื่องคลื่นชีวิตก่อนเพราะเรื่องนี้ญาญ่าต้องพลิกบทบาทเรียกว่าจะไม่เหมือนเดิมกับการแสดงที่เคยแสดงมาก็ขอ
อืม
เรียกว่าแสดงเรื่องนี้ให้จบก่อนแล้วก็อาจจะวางแผนเรียนปริญญาโทซึ่งน้องมองไว้ว่าอยากเรียนด้านจิตวิทยา
อ๋
เรียกว่าก็มี
อ๋อ
อดีค่ะ
plan อยากเรียนต่อโทเหมือนกันอะไงแฟนๆก็ให้กำลังใจน้องญาญ่าตอนนี้กำลังถ่ายทำคลื่นชีวิตว่าบทบาทนี้หนักหน่วงพอสมควรเลยเพราะว่าไม่เคยเรียกว่าจะไม่เคยเห็นญาญ่าในลุคนี้มาก่อนแน่นอน
อืม อืม อืม